สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนลาวาค่ะ เป็นเค้กใบเตยหอมๆนุ่มๆที่มีไส้ลาวา เป็นซอสมะพร้าวอ่อนอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งหอมอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ จิ๊บเคยทำขายขายดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ ตอนนี้จิ๊บไม่ได้ขายแล้วค่ะ ก็เลยจะนำสูตรนี้มาแชร์เพื่อนๆนะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะทำก็ลองทำได้เลยค่ะก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำซอสมะพร้าวอ่อนไว้ก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นไส้ลาวานะคะ จิ๊บจะผสมส่วนผสมในหม้อเลยนะคะ น้ำตาลทรายขาว ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัม นมผง หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครอยากให้สีซอสลาวาขาวก็ไม่ต้องใส่นมผงก็ได้นะคะ ใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะคนเข้ากันก่อนนะคะ คนของแห้งให้เข้ากันก่อน จะทำให้เวลาเราเอาไปผสมส่วนที่เป็นน้ำจะคนเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ ใส่น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ใส่กะทิ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม คนเข้ากันอีกครั้งค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมถึงสองร้อย กรัมได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะนำไปตั้งไฟอ่อนคนตลอดเวลาจนซอสของเราข้นขึ้นเลยค่ะ เราก็จะคนจนซอสเดือดปุดๆเลยนะคะ พอเขาเดือดเสร็จแล้วเราก็คนต่ออีกพักนึงเขาก็จะไม่ข้นไปกว่านี้แล้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความข้นของซอสมะพร้าวอ่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ให้เย็นนะคะ ถ้าเย็นเสร็จแล้ว ถ้าใครยังไม่ทำเค้กรีบนำแช่ตู้เย็นเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของเนื้อเค้กชิฟฟ่อนใบเตยค่ะจิ๊บก็จะตวงวัตถุดิบเตรียมพิมพ์และวอร์มเตาอบไว้เลยค่ะ เวลาเราทำเค้กเสร็จจะได้เข้าอบได้เลยนะคะ เรามาทำส่วนของไข่แดงกันนะคะ ไข่แดงเบอร์หนึ่ง สองฟอง น้ำตาลป่น สิบห้า กรัม น้ำตาลป่นคือน้ำตาลที่เอาไปปั่นให้ละเอียดค่ะ เวลานำมาทำเค้กจะคนละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ คนละลายง่ายมากๆเลย ใส่น้ำใบเตย สี่สิบ กรัม นมหรือกะทิ สามสิบ กรัม จิ๊บใช้กะทินะคะ น้ำมันพืช สามสิบสาม กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ถ้าสีของเขายังไม่เขียว ก็ใส่สีผสมอาหารสีเขียว ครึ่งช้อนชาหรือตามชอบค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ดูสีว่าใช้ได้หรือยัง ถ้าใช้ได้แล้วนะคะ จิ๊บจะร่อนแป้งเค้กลงไป เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ผงฟู ครึ่งช้อนชา ร่อนรวมกันลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ คนแค่พอเข้ากันดีนะคะ อย่าคนนานเกินไปแป้งจะเหนียวจะทำให้เค้กไม่นุ่มฟูค่ะ เนื้อแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำส่วนของไข่ขาวหรือเมอแรงกันนะคะ ไข่ขาวเบอร์หนึ่ง สองฟอง จิ๊บจะใส่ครีมออฟทาท่าลงไปเลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ใช้เครื่องตีมือตีความเร็วสูง ตีให้เป็นฟองหยาบค่ะ แล้วใส่น้ำตาล สี่สิบ กรัม จิ๊บจะแบ่งใส่สามรอบนะคะ ใส่รอบแรกลงไปก็ตีสักพักนึงค่ะ แล้วทยอยใส่รอบที่สอง รอบที่สามลงไปให้หมดเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลหมดแล้ว ตีเมอแรงให้ตั้งยอดให้เป็นปากเกี่ยวเลยค่ะ ถ้าเมอแรงของเราได้ที่นะคะ เมอแรงก็จะเงาสวยและเห็นเป็นริ้วเครื่องตีเลยค่ะ อะ พอเห็นเป็นริ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกขึ้นมาดูค่ะ พอยกขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเหมือนปากเหี่ยวแบบนี้เลยค่ะ แล้วตีความเร็วต่ำ ตัดฟองอากาศสัก สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีก็ได้ค่ะ พอตีเมอแรงเสร็จส่วนผสมทั้งสองอย่างของเราก็พร้อมแล้วเราจะผสมรวมกันค่ะ ตักส่วนของเมอแรง หนึ่งในสามส่วน ใส่ส่วนของไข่แดงนะคะ แล้วตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือค่ะ เอาให้พอเข้ากันดีค่ะ แล้วตักส่วนของไข่ขาวทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันดีแบบเบามือค่ะ ทำเร็วแต่เบามือนะคะ อย่าทำแรง เค้กของเราจะยุบค่ะ อ่ะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อ batter ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะนำไปใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้จิ๊บใช้พิมพ์เป็นถ้วยจีบนะคะ สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ ตักเต็มสกู๊ปสี่เซนนะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ จิ๊บใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ซอสจิ๊บเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เขาก็เลยข้นขึ้นนะคะ แต่พอเราเอาเข้าอบเขาก็จะเป็นลาวานะคะ อ่ะ พอใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อ batter ด้านบนอีกทีนึงค่ะ จิ๊บจะใส่เนื้อ batter ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วจิ๊บก็จะเคาะๆนิดนึงค่ะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ ต่อไปนำไปอบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างปิดพัดลมเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ การอบก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ก็สังเกตดูหน้าเค้กเอาค่ะ ถ้าหน้าเค้กของเราเริ่มเหลืองนิดๆก็แสดงว่าเค้กของเราสุกแล้วค่ะ พอเค้กของเราสุกแล้วนะคะ นำออกมาจากเตาอบค่ะ นำมาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะ พอเค้กเย็นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้จะได้ประมาณ สิบสอง ถ้วยนะคะ นี่ค่ะเค้กของเรานะคะ การที่เราทำไส้ลาวาอยู่ด้านในนะคะ จะทำให้หน้าเค้กของเรายุบนิดนึงค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่เค้กของเราสุกดีนะคะ เค้กใบเตยนุ่มๆ กับไส้ลาวามะพร้าวอ่อนหอมๆ อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะมาตัดดูเนื้อเค้กกับไส้ลาวากันนะคะ ปัญหาที่เพื่อนๆพบบ่อยคือไส้ลาวาลงไปกองอยู่ที่ก้นถ้วยนะคะ ของจิ๊บเนี่ยไส้ลาวาไม่ได้ไปกองอยู่ก้นถ้วยนะคะ ยังมีเนื้อเค้กอยู่ตรงก้นถ้วยนะคะ เพราะว่าเราตีเมอแรงให้ตั้งยอดแข็งนิดนึงค่ะ ไส้ลาวาจะได้ไม่ไปกองอยู่ก้นถ้วยนะคะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ